ในเรื่อง Black Clover นั้นเราจะต้องขอยอมรับเลยครับว่าตัวละครที่มีชื่อว่าแอสตาคือตัวละครที่ใครหลายๆคนนั้นชอบเขาแต่ความเก่งกาจของเขานั้นไม่ได้เป็นที่ประจักษ์มากมายนักความพยายามของเขาในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะพ่ายแพ้ให้กับยูโนะหรือว่าจริงๆแล้วหลังจากนี้ก็คือของจริงวันนี้ Anidex จะพาทุกท่านไปมโนปรัมปรากับเรื่องเก่าๆทฤษฎีการมโนขึ้นมาว่าแอสตาอาจจะกลายเป็นผู้ใช้พลังปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนั่นเองครับเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับพวกเรา Anidex ผมเพชรครับแหม่แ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 ม่ถ้าจะบอกถึงตัวละครที่ชื่อว่าแอสตาแล้วเนี่ยพักหลังนะครับทั้งในมังงะหรือตัวของในอนิเมะเองนะครับเรียกว่าบทของพี่แกเนี่ยเบาลงไปเยอะมากๆเรียกได้ว่าหายกันเข้ากลีบเมฆกันไปเลยทีเดียวโดยเฉพาะในอนิเมะนะครับที่พี่แอสตาเวอร์ชันกินเวย์โปรตีนหนักไปหน่อยจนกลายเป็นถังแก๊สแล้วเนี่ยก็ยิ่งแล้วใหญ่กันไปเลยนะครับอ่ะหยอกหยอกนะครับแอสตานั้นบทบาทของเขานั้นนะครับถูกร่นถอยลงไปเรื่อยๆจนบางครั้งแล้วเรารู้สึกโมโหไม่น้อยกันเลยทีเดียวเลยครับว่าเฮ้ยนี่มันพระเอกนะเว้ยทำไมบทมันหายไปถึงขนาดนี้ซึ่งเราก็จะต้องกลับมากันอีกครั้งนะครับกับทฤษฎีกาวๆทฤษฎีมโนมโนให้เพื่อนๆนั้นไปนั่งฟังกันเพลินๆในช่วงที่ทางผมเองนะครับก็กำลังยุ่งกับงานประจำซะเหลือเกินกับเรื่องราวเกี่ยวเนื่องที่ว่าแอสตานั้นอาจจะกลายเป็นผู้ใช้พลังปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนั่นเองครับคำเตือนเนื้อหาหลังจากนี้จะมีการหยิบยกเนื้อหาบางส่วนของมังงะรวมถึงอนิเมะเรื่อง Black Clover มาประกอบด้วยกรุณาระวัง spoil หรือว่าถ้าใครนั้นยังดูไม่ถึงตอนล่าสุดหรืออ่านไม่ถึงตอนล่าสุดนั้นก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ครับถ้าพร้อมแล้วเราอัศวินเวทมนต์เอ๋ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเราแล้วก็ let's start it อย่างที่เราทราบกันดีแล้วนะครับเนี่ยว่าอนิเมะเรื่อง Black Clover นั้นถูกขับเคลื่อนด้วยตัวละครหลักหลายๆตัวแต่ถ้าเกิดเราลองมองเข้าไปดีๆรวมถึงมีการกล่าวมากที่สุดในเรื่องแล้วเนี่ยมันก็คงจะเป็นยูโนะกับแอสตานะครับที่กลายเป็นอีกคู่หนึ่งของตัวละครหลักที่มีการกล่าวถึงมากที่สุดครับอย่างไรก็ดีแล้วเนี่ยบทบาทที่หลายๆครั้งแล้วตัวละครที่มีชื่อว่าแอสตานั้นกลับเป็นตัวละครที่ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาให้กล่าวถึงจนบทนั้นหายเข้ากลีบเมฆไปทั้งนั้นที่เป็นพระเอกจากฝั่งอนิเมะที่ตัวละครนั้นพยายามมากกว่าใครๆด้วยซ้ำครับแต่ก็มักจะก้าวตามคู่แข่งของตัวเองอยู่อย่างเสมอนะครับอย่างเช่นยูโนะนั่นเองดังนั้นเราจะมาดูกันสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าอะไรกันทำให้ยูโนะนำหน้าแอสตาไปในหลายๆครั้งรวมถึงอาจจะมีเหตุผลบางอย่างนะครับที่คนเขียนอยากจะเขียนให้ยูโนะนั้นนำหน้าแอสตาไปก็เป็นไปได้วันนี้เราจะไปดูกันครับซึ่งก่อนที่เราจะวนไปเรื่องของแอสตานั้นเราก็ขอมาเรื่องของยูโนะกันสักหน่อยนะครับที่บางทีแล้วนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้ตัวละครนี้จนทำให้เขานั้นนะครับมีทั้งคนรักและก็คนเกลียดทั้งสองฝั่งเลยก็ว่าได้ครับเรื่องของยูโนะนั้นเราอยากจะมาดูกันอีกสักเล็กน้อยนะครับเหตุที่ยูโนะนั้นแข็งแกร่งเกินหน้าเกินตาแอสตาไปก็เป็นเพราะว่าพรสวรรค์ของเขาล้วนๆเลยแหละครับด้วยตัวต้นกำเนิดของเขาเองและทางด้านการได้รับมหาภูตแห่งลมรวมไปถึงการที่เขานั้นนะครับได้กาชากิมมัวสี่แฉกแล้วเนี่ยพลังเวทที่เป็น True Magic หรือเวทตั้งต้นแต่เดิมที่มีลักษณะตรงกับธรรมชาตินั้นมันก็กลับทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกครับในเมื่ออยู่กับมหาภูตแห่งลมอย่างซิลหรือว่าที่เราคุ้นหูกันว่าเบลนั้นแล้วนะครับมันจึงผนวกจนทำให้ยูโนะนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นครับอย่างไรก็ตามแล้วยูโนะนั้นเขากับแคร์แอสตายิ่งกว่าใครๆถึงแม้ว่าจะเป็นพระรองที่เย็นชาแต่กับแอสตาแล้วยูโนะจะไม่ยอมเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพราะว่าคนเดียวที่ยูโนะเห็นว่าเป็นคู่แข่งในสายตาของเขานั่นก็คือแอสตานั่นเองครับมา ทีนี้เราจะมาดูทางด้านฝั่งของแอสตากันบ้าง หลายๆคนนั้นก็คงจะรู้สึกไม่ชอบใจในตอนแรกกันเลยนะครับว่าตัวละครของแอสตานั้นจะแหกปากไปมาวุ่นวายกันไปหมด แต่เมื่อเรานะครับเริ่มได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับแอสตาผ่านหน้าของตัวอนิเมะหรือมังงะแล้ว มันจึงทำให้เรารับรู้ว่าพลังของแอสตานั้นมีมากมายกว่าทุกคนในเรื่องกันเลยทีเดียว ทั้งในด้านของพลังใจและความอดทนนะครับ นอกจากนั้นแล้วทางด้านความพยายามรวมถึงหัวดื้อหัวรั้นนั้นเขาก็กลับมาเป็นอันดับต้นๆของในเรื่องเลยทีเดียว จนในช่วงนี้เองนะครับได้มีการพูดถึงเนื้อหาของมังงะเกี่ยวกับพลังปีศาจนั่นเองครับ ตัวของแอสตาในตอนปัจจุบันนั้นนะครับได้ทำการใช้พลังปีศาจออกมาบ้างแล้ว ที่ถ้าเกิดใครพอดูอนิเมะจนจบซีซั่นหนึ่งกันแล้วก็พอจะเห็นพลังปีศาจของแอสตานะครับถ้าเกิดเรานั้นอยากจะย้อนไปดูในตอนแรกๆ ตัวของแอสตานั้นจะเริ่มปรากฏพลังทางด้านปีศาจของมันออกมานะครับในช่วงของศึกวิหารใต้น้ำนั่นแหละครับในการต่อสู้กับหนึ่งในสมาชิกของพระอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเอง และเราเองนะครับก็ได้เริ่มเห็นการใช้พลังของแอสตามากขึ้นในศึกที่ป่าแม่มดในจังหวะนั้นเราเพียงคิดแต่ว่าพลังของแอสตาที่ได้มานั้นมันกลับแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่มันก็กลับน่ากลัวจนเรารู้สึกแปลกๆกันเลยล่ะครับแล้วในตอนหลังนั่นเองแอสตาก็ได้เริ่มหันมาใช้พลังของปีศาจมากขึ้น รวมไปถึงแอนตี้เวทมนต์ซึ่งเป็นพลังตั้งต้นของพลังปีศาจที่แอสตาใช้นั่นเองครับอย่างที่ทุกคนนั้นทราบกันดีแล้วนะครับผมว่าแอสตานั้นคือคนที่ไร้พลังเวทดังนั้นความแข็งแกร่งเดียวที่แอสตามีก็คือความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพและจิตใจเท่านั้นเขานั้นฝึกหนักยิ่งกว่าใครๆคนไหนในเรื่องผ่านตัวเล็กที่มาดนั้นอาจจะไม่ได้ดูเป็นพระเอกเท่าไหร่นะครับตามชื่อคลิปแล้วที่ผมบอกไปว่าแอสตานั้นอาจจะกลายเป็นตัวละครที่ใช้พลังปีศาจได้แข็งแกร่งที่สุดนั้นมันเป็นยังไงผมนั้นก็ขอจะมโนเรื่องราวต่างๆให้กับเพื่อนๆฟังอีกสักเล็กน้อยถึงความเป็นไปได้นี้นะครับพร้อมทั้งขอจำแนกประเภทการใช้พลังของปีศาจออกเป็นส่วนต่างๆที่เรานั้นได้รับทราบกันในเนื้อเรื่องเพื่อให้เพื่อนๆนั้นใช้เป็นการประกอบในข้อมูลในคลิปนี้ครับถ้าเกิดเราจะพูดกันดีๆแล้วเนี่ยปีศาจนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในทุกบรรดาเผ่าพันธุ์เลยก็ว่าได้ครับแต่มันนั้นถูกปิดกั้นและให้อยู่ภายใต้ Underworld อยู่ตลอดเวลาดังนั้นแล้วเนี่ยพวกมันจึงไม่ได้ออกมาในเนื้อเรื่องมากมายเท่าไหร่จนถึงเนื้อเรื่องในช่วงหลังนี่เองแหละครับที่ได้เริ่มมีการพูดถึงการใช้พลังของปีศาจมากขึ้นทั้งนี้เองการที่มนุษย์จะสามารถใช้พลังของปีศาจได้นั้นก็ได้มีการเปิดเผยเนื้อหาออกมาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปรวมไปถึงพิธีกรรมบางอย่างนะครับซึ่งไอพิธีกรรมดังกล่าวนั้นนะครับก็ต้องทำขึ้นมาหรือก่อร่างสร้างตัวกันขึ้นมานะครับเพื่อกำหนดเงื่อนไขบางอย่างที่จะทำให้สามารถใช้พลังของปีศาจได้นั่นเองครับดังนั้นไม่ว่า Dark Triad นะครับจะทำอะไรก็ตามไอพิธีกรรมตรงนี้ในเนื้อเรื่องตอนหลังก็จะต้องมีการปรากฏออกมาเลยครับว่าพวกเขานั้นไปทำอะไรกันมายังไงถึงสามารถใช้พลังของปีศาจได้นั่นเองครับและด้วยพิธีกรรมดังกล่าวเองเรานั้นจึงจะขอเรียกมนุษย์ที่อัญเชิญปีศาจออกมาสิงสู่นั้นว่าร่าง host นั่นเองครับถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้านก็ต้องเรียกว่าร่างคนทรงนั่นเองครับถึงอย่างนั้นแล้วเองเนี่ยเราก็ได้เห็นในวันดิก้าดันเต้รวมถึงเซนอนหรือพวก Dark Triad นั่นเองครับแต่มันก็มีอีกประเภทหนึ่งอีกด้วยที่ทำให้เรานั้นได้เห็นพลังของปีศาจเรานั้นไม่อาจรู้แน่ชัดนะครับผมว่าปีศาจบางตนที่หลุดขึ้นมายังโลกปกติได้นั้นขึ้นมาได้อย่างไรอย่างเช่นเซเกรตนะครับที่มันนั้นได้อยู่บนโลกแต่กลับไม่มีการกล่าวถึงว่าเซเกรตนั้นขึ้นมาจากโลกอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างไรครับพวกนี้แล้วถ้าเกิดพวกเขาออกมาก็จะออกมาในร่างของปีศาจกันเลยทีเดียวอย่างที่เราเห็นในมังงะตอนล่าสุดนั่นเองครับมาทีนี้มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมว่า คนเนี่ยที่จะสามารถดึงพลังปีศาจออกมาใช้ได้หรือให้ปีศาจสิงสู่นะครับจะดึงพลังของปีศาจออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าพวกเขานั้นจะต้องติดกฎและประตูที่ปิดกั้นอยู่ระหว่างโลกปกติและโลกของ Underworld นั่นเองทั้งนี้เองเนี่ยถ้าเกิดมันมีปีศาจที่หลุดออกมานะครับโดยไม่ผ่านร่างของ host เหมือนเซเกรดเนี่ยมันก็จะออกมากลายเป็นปีศาจที่โหดพอตัวกันเลยแหละครับอย่างที่เราได้เห็นกันในเซเกรดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับมันก็มีปีศาจอีกตนหนึ่งหลุดขึ้นมาบนโลกได้นอกจากเซเกรดนะครับนั่นก็คือปีศาจที่ในตอนเด็กๆแล้วนั้นเขานั้นถูกแกล้งจนหลุดขึ้นมายังโลกปกติชื่อของปีศาจตนนั้นมีชื่อว่าลิเบอร์ครับด้วยเหตุการณ์บางประการนะครับปีศาจตนนี้จึงถูกผนึกไว้ในกริมมัวห้าแฉกจนกริมมัวนั้นนะครับในเวลาต่อมาก็ได้เลือกแอสตานี่เองมันก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวในการที่แอสตานั้นจะสามารถใช้เวท anti เวทมนต์ได้อันเป็นพลังลบล้างเวทของลิเบอร์นั่นเองครับถึงอย่างนั้นเองแล้วเนี่ยการที่แอสตานั้นนะครับในช่วงหลังได้มีการทำพันธสัญญาร่วมกับลิเบอร์มันก็สามารถทำให้เขานั้นดึงพลังของปีศาจออกมาใช้ได้มากขึ้นครับแต่มันไม่เพียงแค่นั้นนะสิครับเพราะว่าเขานั้นไม่ได้ต้องดึงพลังปีศาจออกมาจาก Underworld แต่พลังทั้งหมดของลิเบอร์นั้นอยู่กับแอสตามาโดยตลอดนั่นก็คือกริมมัวเล่มดังกล่าวนั่นเองครับซึ่งจากการทำพันธสัญญาของแอสตานั้นเป็นสัญญาที่ช่วยเหลือกันในแบบเพื่อนซะมากกว่าครับในเรื่อง Black Clover นั้นเราก็ต้องขอยอมรับกันตรงๆแหละครับว่าอะไรที่เกี่ยวกับพลังเพื่อนพ้องหรือพวกพ้องเนี่ยมักจะเป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้และก็แน่นอนครับว่าพลังของลิเบอร์เมื่อรวมตัวกับแอสตาแล้วเขานั้นน่าจะกลายเป็นผู้ใช้พลังปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่ว่าเขานั้นจะโจมตีได้แรงที่สุดหรือเร็วที่สุดหรือป้องกันได้ดีที่สุดแต่มันคือการที่เขานั้นกลายเป็นคู่ประสานเข้าด้วยกันมันคือพลังปีศาจที่สามารถใช้เทคนิคคิได้นั่นเองครับและสามารถลบล้างเวทมนต์ไปได้ในตัวอีกด้วยอันมีผลกับเวทมนต์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์จำพวกมิติหรือเวทมนต์ที่มาจากต่างมิติก็ตามนะครับถึงอย่างนั้นเองการดึงพลังที่เราเห็นออกมาใช้นั้นมันเป็นเพียงเสี้ยวเดียวนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์จากแอสตาที่ตัวของนักรองกัปตันของหน่วยกระทิงดำนะครับได้เห็นแล้วก็ตกใจขึ้นมาในพลังที่ยังไม่เต็มที่ของแอสตานั่นเองครับดังนั้นไม่ว่าปีศาจตนนั้นจะมีพลังมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่พลังของลิเบอร์และแอสตาที่ประสานเข้าด้วยกันแล้วมันก็จะทำให้เขานั้นไปอยู่เหนือผู้ใช้ปีศาจคนอื่นๆและครั้งนี้เองเราก็ได้คิดไว้ว่านี่นั้นจะเป็นอีกหนึ่งครั้งในไม่กี่ครั้งที่แอสตานั้นอาจจะสามารถก้าวนำหน้ายูโนะไปได้เมื่อเขากลับมาและมีบทครับแต่ถึงอย่างนั้นเองก็ต้องบอกเลยครับว่าการที่เรานั้นเห็นว่าแอสตานั้นพยายามอย่างยากลำบากนั้นมันก็เป็นเพราะว่าบทของยูโนะเองด้วยเขานั้นแข็งแกร่งแบบเทพทูคนหนึ่งได้ทุกอย่างที่ต้องการส่วนอีกคนหนึ่งฝึกฝนอย่างสาหัสมันก็ทำให้แอสตาดูกลายเป็นชายที่พยายามมากกว่าใครๆซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะเนี่ยครั้งนี้ผมก็เชื่อมั่นจริงๆแหละว่าการกลับมาครั้งนี้ของแอสตาจะสง่าผ่าเผยและแข็งแกร่งจนสามารถซัดหน้าปีศาจได้อย่างเต็มที่แม้ว่าปีศาจในเนื้อเรื่องนั้นจะมีความแข็งแกร่งมากมายก็ตามแต่ถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบกันแล้วก็เหล่าปีศาจนั้นน่าจะแพ้ทางของแอสตาที่มีพลังในการลบล้างเวทมนต์ได้นั่นเองครับอย่างไรก็ดีแล้วนะครับถ้าเกิดเราจะพูดถึงประเด็นนี้ผมก็จะต้องขอยกเคสนะครับหรือตัวอย่างของจูเลียสนะครับที่ธรรมชาตินั้นได้สร้างสรรค์จูเลียสขึ้นมาเพื่อคานอำนาจของเผ่าเอลฟ์และเผ่าอื่น อื่นนะครับให้อย่างน้อยมนุษย์นั้นได้มีคนที่เป็นแกนหลักแกนนำดังนั้นเราจึงไม่จำเป็นจะต้องหาคำตอบเลยครับว่าทำไมจูเลียสมันถึงเทพออกมาสักขนาดนั้นซึ่งครั้งนี้เองก็น่าจะเหมือนกันครับการที่แอสตาเกิดขึ้นมาโดยไม่มีพลังเวทเช่นเดียวกับการที่ลิเบอร์นั้นมีพลังในการลบล้างพลังเวทมนต์นั้นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าธรรมชาติหรือโลกใบนี้นั้นต้องการสร้างตัวของแอสตารวมถึงลิเบอร์ขึ้นมาเพื่อคานอำนาจของพลังปีศาจที่มันมีอยู่มากมายอย่างขนานับนั่นเองครับทั้งนี้แล้วถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับมันก็น่าจะพอทำให้เราคิดได้แหละครับว่าการมาถึงของแอสตาที่ร่วมมือกับลิเบนั้นไม่ใช่ธรรมดาและมาหยุดยั้งปีศาจที่มีชื่อว่าลูซิเฟอร์อย่างแน่นอนครับแต่ถึงอย่างไรเองตรงนี้เองนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้มโนขึ้นมารวมถึงได้ตั้งทฤษฎีกันแบบกาวๆขึ้นมานะครับดังนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงและนำเสนอยังไงต่อไปเราก็ต้องขอติดตามชมกันแหละครับการที่เรามามโนรวมถึงพูดคุยกันแบบนี้นะครับผมว่ามันคือเสน่ห์และสีสันของการ์ตูนที่ทางผมเองนะครับก็ได้ออกความคิดเห็นแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังรับชมกันครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมานั่นเองนะครับมันก็คือเรื่องที่ผมนั้นอยากจะเรียบเรียงแล้วก็มโนให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าคิดกันได้แบบกาวๆกันเลยเนี่ยคิดว่าการกลับมาของแอสตาในรอบนี้เขาจะเป็นอย่างไรและจะสามารถตบได้แม้กระทั่งลูซิเฟอร์หรือเปล่าหรือบางครั้งแล้วลูซิเฟอร์อาจจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับแอสตาก็เป็นไปได้นะครับเอาละครับคอมเมนต์บอกเรากันไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับคลิปของ Black Clover นะครับแต่อาจจะคั่นด้วยรีบอร์นรวมถึงเรื่องอื่นก่อนนะเอาละครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาและก็แน่นอนเลยครับไม่ได้พูดคำนี้นานมากหมาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย